ยี่ได้ใส่ใส่ใส่รถเลย
ที่กระท่อมน้อยคอยสาว เบิ้งครับ
นี่มาไทยจ่อๆเนี่ย
นี่ อ่ะมานี่
ไทยจ่อๆเนี่ย
อ่านเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่นี่ยังนี่
แต่ก่อนแดงอุหุย
น้ำผึ้งโสม หากพักหม
ห้าพักหอห้างกระชากหอม
กระชายดำ ดอกจาน
ดอกจานนิ้วเงือน้ำ
งิ้วหนาม
ฟางเหลือง
ฟางเหลืองปลาไหลเผือกถู
ปลาไหลเผือกตัวผู้ กันชง
กัญชาเอ้ยกระชง <laughs> เบิ่งเอาครับพี่น้อง มื้อนี้มาเด้อมาสืบซิมเด้อ
อยู่มาเยี่ยมศาลา
อ่า อ่ามื้อนี้มาเยี่ยมศาลาหน่อยเบิ่งสิถ่ายศาลาหน่อยเบิ่งบาดนี้
พี่เอาจิบว่าจังหน่อย
ผมเอาครับผม
บ่ลองชิมเบิ่ง
นี่มาเบิ่งศาลาหน่อยเด้อ มองนี่เป็นมอง ถ่ายภาพ นี่ ครับขนาดบนแล้วครับเจ้าน้อยก็แล้วเพราะว่าจะต่อเติมไปเรื่อยอยู่นี่สะพานนอกแล้วมือเช้านี่ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง อ่าผู้ใดอยากจะมาถ่ายภาพก็มาได้ครับบ่คิดค่าถ่าย ฟรี <laughs> วันนี้น้องนุ่งมาเล่นน้ำครับ กับท่านสารวัตรเพิ่นมาเล่นน้ำ อ่า นี่กระท่อมน้อย ว่างดอกบัวแดงนี่ ฮะ เล่นเข้าไป
ถ้าใส่ดอกจานสีแดงนี่น้ำคือสีกันก็ไปแบบไอ้หงทอง
<laughs> เอาซ้ำนี่ครับ เอ
น้ำแบบเดียวกันเลย
อ ดอกจานสีแดงเนาะตากแดด
แมน
ให้มันเก็บกรอบก่อนเนาะ
ตากแดดกรอบๆมาใส่นี่นั่นละ สีเดียวกันเลยก็ไป ไอ้
ขวดก็ได้มาตรฐานขวดแบบใหญ่เลย
ครับ แต่ก่อน
ผสมน้ำผึ้งครับแซ่บครับอร่อยแต่ผมกับบ่ท่านกินเนาะบ่กินบ่ได้
เราสลขเรา
ไอ้ผมบอกนะแม่สุราไม่เคยสร้างใครเป็นวีรบุรุษแต่วีรบุรุษชอบดิ้งสุรา
เอาบ่ เออมาสิฮ่าฮ่าฮ่าสิล่ะ
<laughs>
ไทยไทยหรอ
เออ
น้ำพุงก็พิเศษ
ไอ้ เบิ่งครับเบิ่งครับฤทธิ์น้ำเพิงฤทธิ์โสมครับ
ก็พิเศษน้ำพุง
ครับ
ฤทธิ์กระชายดำครับเป็นไปต่างกันได้บัดนี้
เออกระจายดำ ที่คอยไป
ถ้า
ท่านสารวัตร
สร้างบ่
ตัวนี้ไม่พอใจ
ไปได้ครับ
สมบูรณ์แบบ
อ่าว่าจะได้ดิ
ถ้า ถ้าไม่พอใจจะยกหนี
เออ
ห่วงใหม่มาสร้างบ้าน
มาต่างกันว่าบัดเนาะ
บ่บ่มวนเด้อบ่
กินน้ำเพิงกินโสมกิน
มาสร้างมาแท้
บ่
กระชายดำ
บ่มวนบ่มวน
กินดอกจานแดงมันคือเป็นแนวนี้เนาะบัดนี้เนาะ อย่าเมานะคันเมาพุ่นเด้อพุ่นเด้อเปพุ่นเด้อ
เกือบเกือบเกือบทิศกษัตริย์เกือบทิศกษัตริย์
เปเด้อ
เกือบทิศกษัตริย์
เออเปเด้อ
กันนี้เขา
เบิ่ง
เมาน้ำเพิงเมาโสมก็พอไปได้คนเฮานี่
ปีนี้ตั้งปีไก่มาไล่กลายเป็นม้าว่อหมอหม้อกลายเป็นหมอสองหมอข้องสร้างสิในข้องกับพร้อม
พี่ปีเย็ด ปีเย็ด ปีเย็ด ปีเย็ด
เออครับผม
ได้มัน
ปีเย็ดตัวนี้มาจากห้วยขยุง
เออว่ากันอยู่
เออนี่นะ มาจากท่านสลัดมาจากเผือกกระยุงนะครับเด้อนี่ไผอยากไปนั่ไปกินกันนั่ไปกินได้
เออ เออ
น้ำเพิง
ยินดีต้อนรับ
เออ
ยินดีต้อนรับครับ
welcome welcome to Thailand
นั่นยังก่อนยังก่อนหันยังก่อนบอก
Welcome to Thailand
บอกยังบนจบหันบอกยังก่อน เห็นยังก่อนยังก่อนบอก
อยาก
บอกก่อนเมื่อกี้นี่ไหม
อยากได้ของดีอยากกินหยังไปกินหัวกระยุ่ง
ฟังกันเด้อไว้สิ่งสิงรถมอเตอร์ไซค์หนุ่มมันไว้พ่อหมองบนกระน้องไว้รุ่นแปลบุญหากินเหล่ากินน้ำเมาฟอนแอนจะเป็นเป็นสิ่งโซ่สิ่งใจผู้สาวจะเป็นฟ้าหรือว่าส่วนแลนแจงกันอีกบ่ทันเสียงห้องอ้อยอ้อยซอยผมแน่คุณพี่เอิญหนึ่งโหเก่าเลยบาดนี้
<laughs>
ปีใหม่ปีนี้เอิญหนึ่งโหเก่า
สุดยอดเลย
ว่าแล้วจบ
ยังก่อนบอกสามหลอกับคู่พอนอยู่หานก๋วยเตี๋ยวยังก่อน
โอ้ย
เอออันอันพี่ดิ
มึงนี่เราว่าสามล้อถึงเบอร์สินะ
เออ
คู่ว่านั่งอยู่โต๊ะเออสามล้อนั่งโต๊ะข้าง
เออ
พี่กิต
ๆเออ
ก็แยกว่าทางมี
มึง
มานี่ก่อน
ทาย
มึงสบายคือคู่พิเทอมเลยเนาะ
เอาทายได้หมดตัวเว้ยเนาะ
เอา
บ่ทายผม
ท่านจะท่านจะมียัง
ว่า
มาแล้วเว้ย
น้อยน้อยใจเอื้อนเลยอยากดีเอื้อนเนี่ยวะ
มียังสิได้บอกเอา เอาเอาว่ามาว่ามา
อย่างนี้โลกกลัวนี้เลย
บ่ยกอันนี้เออ
เออ
พอพอ
มันยังมีอะไรอยู่เลย
พอพอใจผมผมกลับกันเด้อครับ
เมื่อไรสิเมื่อไรสิ
เมื่อก่อน
เมื่อก่อน
จะทำทายยัง
สารวัตรเมื่อกัน
หยุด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเมื่อ อย่าเพิ่งเมื่อนั่งก่อน
อย่าใจ อย่าใจหน่อยอย่าใจหน่อยปานนั้นนะ
เราเอออัธยาศัยไม่ตีเป็นเริด
เออ นี่ นี่นี่นี่เอา
วิกิตอัธยาศัยไม่ตีเป็นเริด เอาว่าเราอีก
สุดยอดออกแล้วมาเหรอ
เอาละเอาไป
เฮ้ยเชียว
อืม
โตกินบ่ได้เฮาแขวบ่ดี
อืม
เออ เฮาเนื้อเฮากินกินเนื้อ เฮ้ยเพื่อน
เออ
กระดูกมัน
มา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 กินน้ำแดง
บ่แขวบ่ดีเฮ้ย
เอ้ยกินน้ำแดง
เหลือแต่กระดูก
เดี๋ยวเปล่า
เขากับไม่แก้วด้วยกัน
โตเดี๋ยว
เอาแล้วเดี๋ยวบาดนี้
บ่
เออ
มาทางมา
เหลือแต่กระดูกโต
เออ
ยำแทนเฮาได้บ่
เออ เออมา
ยำ
เออ
เอามา
ปอดเท่านี้ยำปอดเท่านี้
เออเออ
เออยำป้อนป้อนเลยนะ
อ่า
เฮ้ยนี่ตัวนี้ยำ
เอาแก้วมี
ไม่ยำมีตัวนี้เนี่ย
เออ
ยำมี
โอ้ไปเลยบาดนี้สวมผ้าไปเลยบาดสวมน้ำเบืองไว้เลย
เออ อย่าอย่าไปมันอืม
เออโอ้
นั่นแหละ
เออ
นี่
ยิ้มด้วยกัน
นี่เอาอ่าเดี๋ยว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 ถามก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนวิธีเอาเพิงเอาจังไหนเอา
การเสียเพิง
นี่เปิด
เอา
บอกผมฟังไง
จะได้
เอาเพิงบ่
พี่ถามก่อน
ครับ อ่า
เออเอาเพิงนี่สีว่าฟัง
ครับ
อย่าไปคือเขาเอาผักใบผักหยังก่อผักไอ้เดี๋ยวผักเมก ไปมัดใส่เสื้อใส่หยังเออไปเอาหนังมันโซล่าใส่
กระโดนพระอี
มันถูกต้องอยู่แต่ไม่ถูกต้องสำหรับเราเราจะตาย ถ้าเอาจริงๆเอาไอ้กางเกงน่ะกางเกงยีนแบบ
ยีนี่แหละ
อืมอืม
เออกางเกงยีน
เผาเลย
กางเกงผ้าให้ผ้าขาด
เออ นั่นแห
เอาใจอันนั้น
วันซะ
ละมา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 
เออ
มาหันใส่ไม้ห่อหันเอาลวดมัด
ใส่น้ำ ใส่ใส่น้ำมัน น้ำมันโซล่า
เออ
โซล่าใส่
โซล่า
เออ
เออ
ใส่เผาเลย
นี่เป็นชั่วโมง
อืม
อืม
ก็ยังอยู่
เรื่องจริง
ถ้าว่าพักนี้ก็ไม่ใส่ยังไงเหมือด
เบิด
เศษ คนที่ไปเอา ก็เศษ นี่
วิธีเอาเพิงมันซะ
นาอะไรที่เที่ยวเพียง
เฮ็ดแบบนี้เอา
ต้องเออต้อง
แต่แม่มันตายได้
ผ้า
เดี๋ยว
บัดนี้
เอาผ้า
แม่มันตาย
ขาดหรือผ้าขี้ห้ายเฮานี่ผ้า
พายีน
เออพายีนเท่า
ยีนเฮานี่
หันลวด
นี้แต่แม่มันตาย
เอาใส่เอาเอาซุปใส่ไอ้น้ำมัน
เลื่อน
เออ
โซล่า
รูปน้ำมันโซล่า
มันไม่ได้สืบทอดต่อไป
มาพันไม้
นั่นละ
อืม
เออ
เอาเสือกมัดดี
ต่อเออ
อืม
ๆเอาเผาไฟจุดเลยบ่
เอา ก็
จุดเลย
เออก็เอายำคืน
มัน
อ่า
แม่ตายเบิด
เออ
เอาขึ้นกลางเว้นนี่
ยำคืน
ไม่ได้สืบทอดต่อไป
เอาขึ้นอ๋อ
นั่นแหละ
บัดนี้
อืม
ใส่เนี่ย
เออ นี่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นบ่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
รับรองว่าบ่วีปังวีปังตัว
เออ ถ้าว่าไปใส่เดี๋ยวไปใส่ใบพังเมียกว่ะใบพังเมียกเนี่ยข้าวเดี๋ยวมันก็เหมือนแล้วมันแห้งมันก็ไม่มันก็ไป
คือต่อตอด
จะสิว่าวีปังวีปังโรงพยาบาล
โอ้ย
หนึ่งหกเก้ามามันทาได้
อ้าว นี่คนหากินต่อ กินเดี๋ยว
ตัดต่อด้วย
คนหากินต่อกินเผือกมาเบิด
ตัดต่อดิ
เออ
ไปฮอด
เออ
เออพูดตีนฮอดโคราช
บ้านนี้เรียกว่า วิธีเอาต่อบานวิธีเอาต่อเ
เอ้ย
เอาต่อ
ฮ็ดจังไดเอาต่อบานต่อ
เอาเลยตามจอก่อน
เอาต่อบ่ยากหรอก
ต่อต่อ
ตามจอก่อน
เดี๋ยว
ต่อ
เอาต่อบ่
คักก็เพิงเด้เอาต่อบาน
เออ
บ่ยาก
หาตามจอก
ขี่รถไป
เออ
รถปิกอัพเฮา
เห็นน้ำทางนี่
ผู้ทั้งท้ายนั่งท้ายสายตามดีบ่เออ
เอาได้เบิด เอาได้เบิดเห็นน้ำทางนี่พี่จิต
ต่อเออ ปาดปั๊บ จอดรถปั๊บน้ำเออ น้ำเส้นทางของเขาเส้นทางของเขาเขาไปเออ
นำเส้นทางต่อตอนนั้น
ใส่ใส่สำลี
ต่อ
บ้านซะ
บ่
เท่านั้นเออไป
นำหาห้างมันมันซะ
เฮ้ยเอาสำลีต่อ
น้ำหาง
เออ
บ่
เดี๋ยวฟังก่อนอย่ามาพูดเลย
เอาหมด
ให้เราเว้าผู้เดียวกัน
อย่ามาสวน อย่ามาสวน
เออ
บ่เอาตั๊กแตน
มันมาแมนต้นเอา
เดี๋ยว
ผูกสำลี
ไปล่ออยู่บ้านเชียงหน้ามันล่อ
เอาสิยังจับจุดบนไหนดิวะ
ล่ออยู่นี่
เฮาอยากเอาต่อเฮาฮู้จักอยู่ว่าต่ออยู่หม่องนี้
นั่นแหละเห็นห้างอยู่นี่
เออเฮาเจ้าจังได
นั่นเป็นว่า เออน่ะ
เอา
เห็นแล้วว่า ต้นสูงหรือต่ำ
อ่าเออเออ
มีผู้เสี้ยน
อืม
เสี้ยนขึ้น
อืม
เส้นลง
อ่าเสี้ยนขึ้นขึ้นไปอยู่
เส้นขึ้น
ขึ้นไป
คือต้นใน
เส้นลง
ขึ้นต้นมันมันซะ
ต้นย่างต้นสะแบง
เออ
เออ ไปอยู่หัน
อืม
ก็ขึ้นไปแต่ว่าเคี้ยนเหมือนเลยเนี่ย
อืม
ใส่จูดพร้อมสิจูดพร้อมเจ้าเออแต่ยังเว้นน่ะ ไอ้หมู่พวกมันหาเงียหายังมาเป็นประจำแต่ว่าเฮานี่รักษาไฟเฮาได้ จูดทั้งไตจูดจูดทั้งอ้อมอ้อมผู้จูดจูดจูด
เอาแนวจุดก็เอาน้ำมันใส่ผาคือเอานี่แหละเนาะ
นั่นละเออจูดนะจูด
เออ
ดูด
รุ่นรุ่นรุ่น
ผู้ไทยเนี่ยดูด
รุ่นห้างมันน่ะ
ดูด
ห้างมันจะแตก
ดูกระดุม
แตกเหมือนน่ะมันมาไอ้บักบูพวกมันบินมา
เออ
ไฟแกงแกงออกมามันเข้าบ่ได้
เออ
บักจิตเขาไปตัดงามันไปตัดเลย
เออ
โล่งปุก
มันหมดได้
หรือ
อืม
วีปังวีปังตัว
เสียวแบบบักสูงบ่อยากห้างแตก
อย่าให้มันวีปังวีปังเด้
มีไอ เออ มีผ้าเนี่ยห้องไว้ผู้ตรงทางล่างนี่ตรงทางล่าง
อ่า เออ
โอ้
อืม
เรียกว่าตัวดำๆอย่าไปทิ่ม
อืม
เอามาทอดคือตักแตนนี่
เออกินเลย
เออ ใช้รสดีทอดกรอบๆใช้รสดี
อืม
เออกิน
อืม
เดี๋ยวมีอะไรเนี่ยบ่มีเอามากินแล้วไล่หมด
ได้เบิดเลยแซ่บน้ำมันเบิด
เออ ตายแซบ
โอ้ย
ให้ให้ก็ตักเตียนแซบก็ตักเตียน
ฟังได้ครับ ฟังได้พี่น้องเด้อนี่
เงินเหรียญพี่
เออ
วิธีเอาวิธีเอาเพิง
แล้วเนี่ย
แซบก็ตักเตียน
วิธีเอาตอกับ
นั่นแหละ
เงินเหรียญพี่ผมไม่เย็บหรอกเงินเหรียญพี่
แบบนี้แหละ เออ
แซบแซบก็ตักเตียนเดี๋ยวแซบก็ตักเตียน
พี่จำไม่โดน เงินเหรียญไหนน่ะ
ครับ
นี่เขาว่าตัวดำตัว
เงินเหรียญไหน
จบยังนี่จบยังนี่
ตัวดำๆเอาทิ้งหมด
เงินเหรียญไหนบ้าง
อย่าอย่าไปทิ้งตัวดำๆ
จบยัง
จำไม่ด้วย
เออเก็บเก็บเดี๋ยวเก็บมาไว้เก็บมาทอดขึ้นตักเตียนสุดยอดแล้วบัดเดี๋ยวไอ้ห้างต้นเนี่ย
จบยังเหรอ
เดี๋ยวแกะออกมามันเป็นด่างด่างลางเป็นสั้นอยู่เอามาแกะออกเอาไอ้ไอ้หนึ่งมันหรือหัวเท่าเอาใส่ใส่ใส่
เออ
แล้วไปหนึ่งมัน
ที่เงินเหรียญมองเงินเหรียญบาทเลย
หนึ่งมันเสร็จแล้วกาวันศุกร์
จะ
เอาออกมาออกมา
เออ
มาแกะหัวปั๊บเคาะหลังมันทุก
หูโคบ
รถมัด บ่ได้แกะไปถ้าแกะโตเป็น
หูโคบ อืม
มันนำหยอกนำหน่วยมันโตเป็นมันแกะออกบ่ได้
อืม
แต่เฮาไปหนึ่งนี่แกะแกะแกะแต่อันขาวๆมัน
โอ้
เคาะหลังโป๊ะ
เคาะ หูโคบ
ออกหมด นั่นล่ะ
ภูมิปัญญาท้อง
อืม
เออ
ถิ่น
มาใส่กินสุด
พิจิตร
สุดยอดเลย
ยอด
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
นี่ล่ะ
ผู้เมียสองทินอย่าให้มันวี
เออ
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ปังวีปังเด้อ
มีปั้งอยู่มีปั้งต้น
มา
เอาสิเดี๋ยวต่อไปสิถามว่าวิธีเอาเพิงก็จะหูแล้วเนาะ
วิธีเอาเสือ
โอ้แล้ว
วิธีเอาตอก็หูแล้วบานวิธีเอาเสือจับเสือบ่เสืออันตัวน้อยๆตัวเสือใหญ่ๆนี่แหละเสือโคร่งใหญ่ๆเสือลายผัดกรนี่แหละเอาจังไหนเอาหูอยู่บ่
เออ
เอาวะ
บ่ฮู้มาหานี่เออ
เอา ท่านสารวัตรว่า
ถ้าเอาเสือบอกมัน
มานี่วะ
เออเอา
บ่ยากถ้าอยู่ในกรงเอาค้อนตีหัวมันเลย
บ่แม่นต้องเสืออยู่ในป่านี่ล่ะ
เอากับฟังสะก่อนกันอย่ามาเถียงที่เออผู้ถ่ายคลิปได้ยังเออ
เอา เอาเอาวะ เอา
ถ้ามันจะเอาง่ายก็ยังบอกว่ามันเอาง่าย
โอ้ง่ายเออเข้าเข้ามาง่ายเนาะ
เออคำว่าไงถ้ามันอยู่ในกรงถ้าอยากกินเสือบ่เออเอาค้อนปอนนี่ทุบหัวมัน
โอ้ มันง่ายที่สุด อืม
ถ้าอยู่ในป่ามันเขายากเข้าใจบ่เออสิแลนมันไม่ใช่สิกินเจ้า
บ่ยาก โอ้ บ่ยากผมจะบอกฟังเอาเอาเสือเด้อ
เอ้า บ่
ซื้อบักสมโอไปสี่หน่วย
เออ
ห้าหน่วยไหม
บ่
บักสมโอนี่แหละหน่วยสำคัญเนี่ยหน่วยสำคัญนี่
เออ เสียงเมียงบ่
เสี่ยงเมียง
นานไป
หน่วยแรกวี่ไปมือซ้าย
เออยุ้มเออ
ขยุ้มปับมันบ่ เออ
มือขวายุ้มไป
มือบานวี่หน่วยสองไปอีกมือขวาขยุ้มปับ
ไม่ใช่ เอากินแน่เพราะว่า
แม่นบ่
กินได้เออได้เบ้าตลอด
บานนี่หน่วยสามวี่ไปปับตีนทั้งขวามันยุ้มกลับอีกแม่นบ่ หน่วยสี่ตีนทั้งซ้ายยุ้มปับอีกบ่หน่วยหาสุดท้ายบานวี่ไปใส่จังวะวี่ใส่ปากมัน
โอ้
<laughs> มันก็ขับกับแบบติ้งบ่ได้เสือไปบ่เป็นเลย
เออ
นอนคูรูอยู่จับใส่กระสอบผ้าเมื่อวานเลย
เออสุดยอด
เออ
สุดยอด
โอ้
เออ
เอา
น่าน่ะน่าสุดยอด
โมมิวอะไร
สุดยอดวะ
แต่ว่าสารวัตรสารจังบอกผมเหมือนเดิมเพิ่นมาตัดตอน
เอา เอาวะ
แล้วไปบ่แล้วไปพ่อ เออท้ายมา
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งครับเบิ่งพี่น้อง
รถจะชนแล้วเด้อ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ไป
ถือยังมาน่ะ
จักเด้
บ่ยางยางไปเรื่อย
จักเด้ไปเยี่ยมบ้านนายใช่
บ่ยางผู้ใดทายมา
ปีใหม่ ปีใหม่ปีนี้มีสีเดียวล่ะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เออ
ยาง
ถือน้ำผึ้งไม่ยอมเลย
น้ำเพิงไม่ยอมเลยน้ำเพิงสารวัตรกับน้ำเพิงบิจิต
น้ำผึ้งโสมไม่ยอมไม่ยอมบ้างเลย
ไปฮอด
มาฮอดพี่ครับป่านนี้ มาอยู่ป่าเผาครับมาต่อกันอยู่พี่ครับบ้านพูนครับแบกมาล่ะ ไอ้น้ำผึ้ง
อ่ะ
เออโสม นี่
บักพร้าวก็บ่ได้กินดอกมันน้อยๆขาวน้อยใหญ่ก่อน
มาต่ออยู่ห่มเผา เออมะพร้าว
โอ้ยมาสร้างได้เฮ้ย
ลูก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  อ่ะเดี๋ยวเอาแก้วกัน